ติดตั้งกระจก ZX10R ใน R15 ยังไงไปดูกันครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีดังนี้นะ 1 เลย หกเหลี่ยมเบอร์ 5 หรือจะใครใช้นี้ก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นตะไบกลมขนาด 50 มิลลิเมตร ตอนที่ซื้อมานะครับ รูของกระจกจะยังไม่ตรงกับรูของรถนะครับ เราจะต้องทำการคว้านรูมันออกด้วยตะไบกลมนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เราจะใช้ตะไบกลมตะไบขอบๆของมันทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อให้รูมันตรงกับรูของรถนะครับ จริงๆทำจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ ของจริงคือเราถอดมานั่งทำนะอันนี้ผมทำคลิปคนเดียวก็เลย มันจะลำบากนิดนึงเราถูมันทั้งสองข้างถูจนกว่ามันจะตรงสำหรับขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งบนยางรองกระจกเดิมของรถเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดินสายไฟนะครับ ก็จะจบเพียงแค่ขั้นตอนนี้นะครับ ส่วนสายไฟที่ออกมาจากกระจกเราจะถอดน็อตตรงนี้นะครับนี้นำสายไฟไปซ่อนเก็บข้างในได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบถอดกระจกบ่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการเดินไฟเลี้ยวนะครับ ต้องทำการเจาะแฟริ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดหัวปลั๊กของไฟเลี้ยว ตัวสายไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมีปลั๊กสี่เหลี่ยมอยู่ เราต้องตัดหัวปลั๊กมันทิ้งนะครับ แล้วก็จะเพื่อจะร้อยรูลงไปนะครับ การต่อสายไฟก็จะต่อแบบอนุกรมนะครับ เส้นสีแดงรับมาจากแหล่งจ่ายไฟเลี้ยวของรถเดินมาที่ไฟเลี้ยวด้านบน แล้วต่อลงมาที่ไฟเลี้ยวด้านล่าง แล้วก็กลับไปที่รถนะครับ ส่วนการต่อสายไฟลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ การติดตั้งสามารถใช้น็อตเดิมของรถติดตั้งได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ใช้ได้ทั้งกระจกของแท้และกระจกของก๊อปเลยนะครับ ส่วนกระจกของแท้นั้นหาซื้อได้จาก
กลุ่ม ZX10R Market Thailand ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ